คนร้ายโยนระเบิดมือจำนวนสามลูกเข้าใส่บริเวณสถานีรถโดยสารกลางกรุงไนโรบีเมืองหลวงของเคนยาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยสี่รายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าการก่อการร้ายดังกล่าวเชื่อมโยงกับกลุ่มมุสลิมเคร่งศาสนาอัลชาบับกองกำลังติดอาวุธของโซมาเลียนะคะเนื่องจากเหตุระเบิดในครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากเคนยาส่งกองกำลังทหารเข้าไปช่วยรัฐบาลโซมาเลียปราบปรามกลุ่มอัลชาบับ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังคงไม่มีกลุ่มใดออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อการก่อการร้ายดังกล่าว สำนักงานข่าวท้องถิ่นรายงานว่าหลังจากเกิดเหตุระเบิดที่สถานีรถโดยสารในกรุงไนโรบีก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่สถานีรถโดยสารของเมืองมาคาโกสโดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเพลิงไหม้ดังกล่าวเกิดจากการที่มีผู้ปาระเบิดเพลิงเข้าใส่สถานีเช่นกันค่ะ ทั้งนี้นับตั้งแต่รัฐบาลเคนยาส่งทหารเข้าไปปราบปรามกลุ่มกบฏอัลชาบับในโซมาเลียร่วมกับกองกำลังรักษาสันติภาพของสหภาพแอฟริกาก็มีเหตุระเบิดแล้วก็การจู่โจมระดับย่อยเกิดขึ้นหลายครั้งในเคนยานะคะโดยล่าสุดตำรวจเพิ่งจับกลุ่มชาวโซมาเลียจำนวนหนึ่งซึ่งกำลังวางแผนระเบิดโรงแรมชื่อดังของประเทศ